สรุปก็คือถ้าไม่ลบก่อนบางทีเนี่ยมันมันมันโดนกำหนดไว้เยอะแทนที่มันจะ
มันทำรูปแบบทับยากเกินไปใช่ครับ
ใช่ไหม แทนที่เราจะสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เหมือนผิวหนังที่แม่งแบบ
ใช่
virgin น่ะเออเออ
เรียบๆเลยไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยมันง่ายอยู่แล้วแต่พอมันมีสมมุติว่าลายเก่าเป็นอย่างของพินที่เราจะไปลบเนี่ยก็จะเป็นอย่างรูปหัวใจมีมีเข็มปัก
อืม อ่ะมาดูหน่อย อ่า
อย่างเงี้ยถ้าเกิดไปทำกุหลาบทับหรือว่าอะไรทับเนี่ยมันก็ยังคงเห็นรอยนี้อยู่แน่นอนพี่
หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้สไตล์ที่แบบว่าพินอยากได้จริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่หรือที่ผมจะทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยก็จะทับยาก
แม่งก็จะ อ่าโอเค หลายคนเนี่ยล่าสุดผมทำไลฟ์ไป
ครับ
แล้วก็ผมก็คุยกับช่างไทยเนี่ยที่อยู่ที่ต่างประเทศที่ออสเตรเลีย
อือหือ
แล้วก็คุยกันถึงนวัตกรรมลบรอยสักเนี่ย
ครับ
เขาบอกคนที่ออสเตรเลียเนี่ยเยอะมากเลยลบก่อนแล้วค่อยสักมันเป็นเรื่องปกติที่ต่างประเทศเขาทำกัน
อืม ครับ อืม
เพราะว่ามันจะได้งาน art ที่เราอยากได้จริงๆไม่ใช่เพราะว่าเป็นงาน
ครับ
art เพราะว่าเราอยากจะทับพร้อมนะครับ
พร้อมยังครับ
พร้อม หนึ่งสองสามลุย
อ่ะค่ะ
โอเคครับเริ่มนะครับ
เออ
ประมาณนี้นะครับ
อ๋อค่ะโอเค
เฮ้ย
สวัสดีครับ Tattoo Clinic สักอยากรู้คลิปนี้ถ้าจำกันได้ตอนนั้นผมไลฟ์กับช่างส้ม Miss Orange นะฮะจากออสเตรเลียแล้วเรามีการคุยกันถึงเรื่องของการลบรอยสักเพื่อไปสักใหม่เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะฮะที่ต่างประเทศเนี่ยเขานิยมกันนะแต่คนไทยยังไม่นิยมคือลบรอยสักให้มันจางลงเสร็จปุ๊บเนี่ยรูปที่เราจะนำไป cover เนี่ยมันจะสามารถที่จะเป็นรูปที่ variety หรือว่าเป็นรูปที่อ่าอย่างสไตล์ fine line เองก็สามารถที่จะทับได้โดยไม่ต้องกังวลว่าเออเฮ้ยเราจะต้องคิดวางแผนว่าถ้าอย่างนั้นเราจะลบเราต้องรูปต้องแบบสีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะได้กลบรูปทับทั้งหมดอยู่ช่างบิลเหมือนเดิมบิลสวัสดีครับสวัสดีครับบิล
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปอ
คือตอนนี้นี่บอกเลยนะสไตล์ fine line นี่ป๋าที่สุดในประเทศไทยก็ต้องช่างบิลแล้วล่ะ
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวจะ
<laughs> ป๋าเลยนะ
ป๋าป๋าป๋าสไตล์ fine line แต่ว่าตอนนี้จะย้ายอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วใช่ไหม
ก็เดี๋ยววีซ่าแฟนผ่านก็กลับไปที่เมลเบิร์นนะ
จะกลับอ้าวทำไมอ่ะไม่อยู่ไทยต่อ
มันก็ มันสนุกกันคนละแบบ ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะเหมือนเหนียวแน่นกว่าแล้วเขาก็จะเข้าใจเรามากกว่า
อ๋อ ก็คือเราสามารถเป็นตัวตนได้มากกว่า
นิดหน่อย ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็อยู่กับน้องพินน้องพินสวัสดีจ้ะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเห็นว่าเขาจะลบอะไรนะแล้วก่อนที่เราจะเห็นว่าเขาจะสักอะไรทับเนี่ยอันไหนลองเล่าให้ฟังคร่าวๆเลยนะว่าทำไมมันถึงควรจะลบก่อนหรือว่ารูปอะไรที่ควรจะลบก่อนแล้วก็ค่อยสักทับ
ครับ สมมุติว่าถ้าเป็นงานสไตล์ fine line สไตล์สไตล์ fine line เนี่ยมันจะเน้นความโปร่งใสของผิวหนังคนมากกว่า
อ่า
ทีนี้รอยสักเดิมอ่ะถ้ามันยังเข้มอยู่ การที่เราทำ fine line ไปทับเนี่ยมันไม่มีทางทับได้เลยพี่ อย่างสมมุติว่าสักกลีบกุหลาบ
อืม
แต่ว่าในกลีบกุหลาบไม่มีแรงเงาที่เข้มเลย
อืม
มันก็จะเห็นของเก่า เพราะว่าสีหมึกอะมันเป็นสีโปร่งแสง
อืม ครับ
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 สีที่ทับสีดำได้ก็คือสีดำกันเองหรือเจือจางได้ก็คือสีเทากลาง
อ่า แสรุปก็คือถ้าไม่ลบก่อนบางทีเนี่ยมันมันมันโดนกำหนดไว้เยอะแทนที่มันจะ
มันทำรูปแบบทับยากเกินไปใช่ครับ
ใช่ไหม แทนที่เราจะสามารถที่จะทำอะไรก็ได้เหมือนผิวหนังที่แม่งแบบ
ใช่
virgin หน่อย
เรียบๆเลยไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยมันง่ายอยู่แล้วแต่พอมันมีสมมุติว่าลายเก่าเป็นอย่างของพินที่เราจะไปลบเนี่ยก็จะเป็นอย่างรูปหัวใจมีมีเข็มปัก
เออเออ อืม อ่ะมาดูหน่อย อ่า
อย่างเงี้ยถ้าเกิดไปทำกุหลาบทับหรือว่าอะไรทับเนี่ยมันก็ยังคงเห็นรอยนี้อยู่แน่นอนพี่
หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้สไตล์ที่แบบว่าพินอยากได้จริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่หรือที่ผมจะทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยก็จะทับยาก
แม่งก็จะ อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูกันชัดๆเลยอ่ะขอดูหน่อยไอ้ลายที่เราอยากจะสักที่จะลบก่อนคือตรงนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ตำแหน่งแขนด้านใน
ไม่แห่งด้านด้านในนะ
ต้นแขนด้านในใช่ครับ
ขอดูลายที่ เมื่อไหร่ที่อันนี้เริ่มจางลงเนี่ยจะสักอะไรครับลาย
อ่าผมก็จะมีไอเดียที่มันเป็นสัตว์เนาะค
โอืเค
อผมเป็นคนชอบชอบสัตว์เลี้ยงมากแล้วก็ชอบสัตว์ต่างๆผมก็มีไอเดียที่อยากจะทำสัตว์เนี่ยแหละแต่ให้มันมีลักษณะเหมือนเป็นมนุษย์มากขึ้นมีเสื้อผ้าที่บ่งบอกสัญชาติบ่งบอกอาชีพบ่งบอกลักษณะตัวตน
อ่า อืม ครับ
แล้วพินเนี่ยเขาก็เลี้ยงลาบราดอร์เยอะหลายตัว
อ่า
ผมก็เลยอยากทำให้เป็นลาบราดอร์แล้วก็มีอาชีพ
โอเค
ที่ลาบราดอร์เนี้ยทำอยู่
อ่า คือช่างบิวเป็นอีกหนึ่งคนนะอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้เรื่องของวงการสักมันไปไกลแล้วล่ะคือทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็นงานแฟลชเป็นคอลเลกชันของเขาประจำปีนี้
อืม
ซึ่งผมว่านี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำไมถึงจะย้ายไปอยู่ที่ออสเตรเลียเพราะคนแม่ง get
<laughs> แต่ถ้าทำไทยมากๆฝรั่งงงพี่
ไทยมากๆหมายความว่า
อย่างเช่นผมเคยทำงานในวัน Flash Day ที่ที่ Skin Deep ตอนนั้นที่ซิดนีย์ผมก็ทำแบบไทยจ๋าเลย
เออ
มีนางชฎา มีชฎามีสีดา
เออเออ
มีทศกัณฐ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือวันวันวรรณคดีอ่ะ
วรรณคดีไทยอ่ะแล้วผมก็ทำกริดทำอะไรของไทยฝรั่งแม่งไม่เข้าใจงงไม่สัก
เออ แล้วก็ไม่ซื้อไม่ไม่สักเพราะแม่งแม่งแบบ
เพราะเขาไม่เลือกเขาไม่เข้าใจ
อื
ผมก็แบบ
ม
what the <laughs> อย่างเงี้ยคือวันนั้นสรุปสักไปแค่สองชิ้นที่มันแบบเบสิกง่ายหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เอ อเออ สรุป กี่ปีละตอนนั้น
สองปีแล้ว
ผมว่านะปีหน้าเนี่ยผมว่าได้ทำไมรู้อ่ะลิซ่าแบ็คพิงค์
<laughs> เฮ้ยพี่
<laughs> ใช่ป่ะ
ผมต้องจ่ายเงินให้เขานะ
ไอ้ไม่ใช่เพราะว่า เอ็ม วี ลิซ่าเนี่ย
<laughs> มีชฎา
เออมันบ่งบอกถึงแบบว่าความเป็นไทยแล้วผมว่าตอนนี้ทั่วโลกทั่วโลกแม่ง
เออใช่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 เฮ้ยเขาอาจจะช่วยผมนะ รอบหน้าผมต้องทำชฎาประมาณสิบแบบ
ใช่ไหมเออ
เออ
เกาะเกาะกระแสเกาะกระแสลิซ่าคืออย่างงี้เดี๋ยวเราจะกลับไปที่
เกาะกระแสเกาะกระแส
drtattof เหมือนเช่นเคยนะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับหมอกันว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะลบเพื่อจะสักทับประมาณนี้เนี่ยมันจะต้องสักทั้งหมดเนี่ยสักกี่รอบดีเอ้ยไม่ใช่สักดิจะลบทั้งหมดเนี่ยสักกี่รอบบิวคิดว่า สักกี่รอบ
ผมคิดว่าคือตอนนี้เราจะเป็นเครื่องใหม่รุ่นใหม่ใช่ไหมฮะ
ปิไอไอปิโก้เนี่ยแหละที่เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่แม่งดีที่สุดในโลก
ครับ ผม ผมคิดว่าของพินน่ะน่าจะเผลอๆรอบเดียวก็หายละ
เผื่อรอบเดียวแต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะไปถามก็คือว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งเนี่ยกี่รอบสองที่เราจะถามก็คือว่าผิวอ่ะมันพร้อมที่จะสักทับไปเนี่ยต้อง
ใช่ ต้องรอนานแค่ไหน
รอนานไหม
ใช่
อาจจะไม่ได้สักนะเพราะนี่เขาอาจจะไปออสเตรเลียต่อ
สากสบายอยู่แล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
<laughs>
drtattof นะ อ่ะตอนนี้อยู่ที่ drtattof นะ แต่ที่เนี้ยเป็นสาขาที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
มาทำอะไรพี่
ก็พาน้องมาลบรอยสักกันมึงจะมามึงจะลบไหมล่ะ
ไม่ลบ
ไอเนี้ย
โอ้ย
มึงลบเถอะ
ผมลบกี่ทีถ้าผมลบผมต้องลบกี่ที
เดี๋ยวต้องถามหมอ ถ้าจำไม่ผิดนะดำอ่ะลบง่าย
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามหมอดีกว่าว่าอย่างเงี้ยแม่งใช้เวลากี่กี่ชาติถึงจะลบหมดทั้งตัวเนี่ย
แน่นๆใช่ไหม แต่พี่บีมบอกผมลบทีนี่เป็นล้านเลยนะถ้าลบเนี่ย
บีมคือ
เฮ้ยไม่ใช่
ช่างสักชื่อบิวโอ้โหไอ้ห่าบีม
เออ
<laughs> อ่าเนี่ยถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่าช่างสักคือวันนี้พาบิวมาด้วย แล้วก็น้อง น้องน้องน้องอะไรนะ
โอ้โหพี่
สัตว์ชื่ออะไรนะ
น้องไงน้องกุ้ง
น้องพินน้องพิน
น้องพินเอ้ยจำได้แก่
อี ช่างภาพรู้จริง
แก่มึงนะแหม พี่พินพี่พินพินน่าจะรออยู่แล้วไปเข้าไปดีกว่าอ่าคุณหมอเอ้ยเจอหมอพอดีเลยหมอสวัสดีครับหมอมีเคสอยู่ใช่ไหมครับหมอเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปกันนะครับเฮ้ย เมื่อกี้เจออยู่ที่ร้านหมอเนี่ยแฟนบิวแฟนบิวเดี๋ยวไปเป็นสาวออสซี่แล้วจะย้ายไปสักที่ออสเตรเลียไปมาดูที่เขามาถึงกัน อ่ะมาเนี่ย มานานยัง
ผมทำใจไว้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ลบรอยสัก
มาลบได้ป่ะ ไม่เดี๋ยวนี้เจอหมอนี่จะให้ลบไอ้นี่ด้วยโปรดิวเซอร์พี่
ไม่ใช่ เนี่ยซื้อซื้อบ้านได้หลังหนึ่ง
นี่ไงนี่ไงที่เขาบอกกันเนี่ย ซื้อบ้านได้เลยเนี่ยถ้าผมลบเนี่ย
เนี่ยลบทั้งลบทั้งแขนนี่ซื้อบ้านได้หลังหนึ่ง
จริงป่ะ โอ้โห
มันแน่นมาก
อ่าหมออยู่มาแล้วสวัสดีครับหมอครับเชิญครับเชิญครับผม
อ่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยเจอกันอีกแล้วคุณหมอหลายคนเนี่ยล่าสุดผมทำไลฟ์ไป
ครับ
แล้วก็ผมก็คุยกับช่างไทยเนี่ยที่อยู่ที่ต่างประเทศที่ออสเตรเลีย
อือหือ
แล้วก็คุยกันถึงนวัตกรรมลบรอยสักเนี่ย
ครับ
เขาบอกคนที่ออสเตรเลียเนี่ยเยอะมากเลยลบก่อนแล้วค่อยสักมันเป็นเรื่องปกติที่ต่างประเทศเขาทำกัน
อืม ครับ อืม
เพราะว่ามันจะได้งาน art ที่เราอยากได้จริงๆไม่ใช่เพราะว่าเป็นงาน
ครับ
art เพราะว่าเราอยากจะทับเนี่ยช่างบิวเนี่ยเขาก็มาสไตล์ fine line เลยซึ่งสไตล์ของเขาเนี่ย
โอ้นี่ครับ
ถ้าสมมติว่ามีการลบก่อนเนี่ยมันก็จะได้ลายที่เขาเรียกว่า perfect กว่าถูกต้องไหมอันไหนบิวลองอธิบายสิ
ใช่ มันเป็นเหมือนกับว่า สมมุติว่าเราไปสักผิวปกตินะครับ
อือหือ
มันจะได้แบบที่เขาต้องการ แล้วก็แบบที่ผมออกแบบ
อืม
อือหือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่แบบคุยกับลูกค้าตามคอนเซปต์อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่พอมันมีลายที่แบบของเก่าอยู่
อือหือ
ผมต้องคิดวิธีเพื่อให้มันบัง
เออ
ให้ได้มากที่สุดเพราะนั้นการทำงานของผมก็จะยาก
อืม อืม
เออ
แล้วลูกค้ามันก็ไม่ได้แบบที่ที่ที่เขาคิดไว้
อืม
ครับ
อืมครับ
หรือที่ผมคิดไว้อะร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ครับเพราะฉะนั้นกับผมคิดว่าการลบถ้าเป็นในสไตล์ผมอะ
อืม อ่า
มันจะดีกว่า
อืมครับ
ครับแล้วซึ่งผมก็ก็เลยคิดว่าเอ้ยตอนนั้นเวลาผมทำไลฟ์ก็รู้สึกว่าคนคนไทยเองยังไม่ค่อย get กับสิ่งที่ต้องลบก่อนแล้วก็ไปสักอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นผมอยากจะทำคลิปเนี่ยให้มันชัดเจนเลยว่ามันมีเหตุผลนะทำไมถึงต้องลบก่อนถึงจะมาสักแล้วเราก็เลยได้หนูทดลองมาน้องพิน
อืม ครับ อืม
คือน้องพินเนี่ยเขาเขาเป็น ก็เรียกว่าเขาตามงานของบิวอยู่แล้วก็ใน
ครับ
นะครับ
ตัวเนี่ยก็คืองานบิวหมดแหละ แล้วก็มีอยู่ลายหนึ่งแต่เมื่อกี้ตอนรอคุณหมออยู่ก็เลยแอบไปแปะนี่มาละยาชาเป็นที่
อืม ครับยาชา
อืม
เรียบร้อย
อืมอืม
ใช่
แต่เมื่อกี้ผมแอบถ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ อ๋อครับครับ
นะครับ ทีนี้บิวมีอะไรจะถามหมอไหมเกี่ยวกับว่าเอ้ยนวัตกรรมตอนนี้มันเป็นยังไง
อ่า ผมคิดว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่น่าสนใจที่จะถามก็คือสมมุติว่าเมื่อเราเลเซอร์ไปแล้วเนี่ยครับผิวเนี่ยปกติมันจะเป็นแผลเป็นหรือว่าเป็นผิวแก้วเนี่ยครับ
อืม
มันควรจะรอ
คือคือ
นานแค่ไหนครับ
คือหลังลบอะครับเนื่องจากเลเซอร์ของเราอะเป็นชื่อว่า PicoWay นะครับเป็นเลเซอร์ที่มีความละเอียดเยอะมากมันจะทำลายเฉพาะเม็ดสีที่เราสักลงไปเท่านั้นนะครับโดยที่ไม่ทำลายผิวนะครับนอกจากในกรณีถ้าคนที่เคยสักมาแล้วมีรอยแผลเป็นข้างใต้
ครับ ครับ อืม ครับ
อันนั้นเนี่ยอาจจะต้องมาลบรอยแผลเป็นก่อนถึงจะเรียบดี
อ๋อเข้าใจแล้ว
นะครับแล้วก็ของคุณบิวเนี่ยไม่แน่ใจว่าการสักทับเนี่ยจะต้องลบให้เกลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าให้จางๆแล้วเราไปต่อเติมลายได้หรือเปล่า
ครับ
เออ
อะไรเงี้ย
ครับ
นะ
เอาสักกี่เปอร์เซ็นต์เดียวคิดว่าถ้า
ผมคิดว่าถ้าร้อยอ่ะก็คือดีสุดสำหรับสำหรับ
อยากได้ร้อยเลยใช่ไหม
ครับ
แบบผมนะ
เออ
ครับ
อืมสำหรับแบบผม
เออเออ
จริงๆถ้าถ้าถ้าลบร้อยเลยเนี่ยโดยปกติก็จะลบประมาณหกถึงสิบสองครั้งขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนี่ยอย่างสีเยอะๆอย่างเงี้ย
ว่ามันเข้มมากเข้มน้อย
อันนี้อาจจะเยอะเป็นสิบครั้งแต่ถ้าดำๆอย่างเงี้ยคิดว่าประมาณหกถึงแปดครั้งก็หายเกลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเอาแค่จางๆแล้วไปต่อต่อลายได้เนี่ยก็ประมาณ
อืม
สองสาม ครั้งก็ต่อลายได้เลยนะครับก็มีคนไข้ที่ที่มาลบแล้วไปต่อลายเพิ่มอะไรอย่าง
ครับ
ครับครับ
เงี้ยครับ
เราลุยกันเลยไหมครับคุณหมอ
ได้ครับ
นะครับอ่ะมาเรามาลุยกันเลยฮะ
โอเค
โอเค
ไปตอนนั้นสงสัยเพิ่งเจอแฟนครั้งแรกว่ามีสองปักเข้าไปที่หัวใจ
เออไม่แน่นะ
เอาพร้อมนะครับ
พร้อมยังครับ
พร้อม หนึ่งสองสาม
เป็นไง
อ่ะค่ะ
ลุย
โอเคครับเริ่มนะครับ
เออ
ประมาณนี้นะครับ
อ๋อค่ะโอเค
เฮ้ยพินบอกว่าโอเค
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วน้องเสร็จแล้ว
อ๋อลึกกว่า
เสร็จแล้ว
สิบวิ
เสร็จแล้วอ่ะหมอครับ
เสร็จแล้วนะครับ
รอดตายแล้วโว้ย
ลบอะไรอีกไหม
เฮ้ย
ไหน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 แล้วลบรายละเอียด
เนี่ย ตรงนี้ครับ
ไม่แต่ผมว่ามียาชา
ด้วยไหม
ตรงนี้มันจะเป็นเอ่อ reaction หลังยิงนะครับนะ
ครับ
ครับ
พอเม็ดสีมันถูกกระทบปุ๊บมันจะแตกเป็นเม็ดละเอียดแล้วมันก็จะค่อยๆถูกดูดกลืนกลืนไป
อืม
อ๋อ
นะครับสีดำที่อยู่ข้างล่างก็จะถูกผลักขึ้นมาแล้วครั้งต่อไปแล้วก็มาลบชั้นชั้นต่อไป
อ๋
อ๋อ
นะครับ
อ
เฮ้ยผมเพิ่งเข้าใจ
อือฮึ
มันจะลอยขึ้นมาข้างบน
คือมันเหมือนกับเลเซอร์มันเข้าไปทำให้สีมันแตกเม็ดสีมันแตก
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะผลักขึ้นมา
อืม
แล้วก็ร่างกายจะสร้างเม็ดเลือดขาวเข้ามากินไอ้ไอ้เม็ดสีที่มันแตกละเอียดแล้ว
ครับ อ๋
นะใช้เวลามาหนึ่งเดือนครับแล้วหลัง
อ๋อ
อ
จากนั้นไอ้เม็ดสีที่หลงเหลือที่โมเลกุลเม็ดใหญ่ๆที่เม็ดเลือดขาวมันกินไม่ได้มันก็จะถูกดันขึ้นมาแล้วเราก็มายิงอ่ามายิงเพิ่ม
อ่าแล้วก็ลบครั้งที่สองอ่ามันคือวิธีการ
อ๋อ คือมันคืออยู่ชั้นข้างล่างอีกที
อ่าสีมันมีหลายชั้นเวลาเราสักเราก็สักลงไปค่อนข้างลึกอะครับ
ครับ
เวลายิงเราก็จะยิงข้างบนก่อนแล้วก็สีข้าง
เออ
อ๋อ
ล่างที่มันอยู่ลึกๆมันก็จะถูกดันขึ้นมาแล้วเราก็มายิงทีละ
ค่อยๆดันขึ้นมา
อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องหลายรอบ
ชั้นทีละชั้นจนมันดันขึ้นมาหมดแล้วก็
เออ
อย่างนี้ถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดเราเราพูดถึงรอยสักทุกสไตล์เนี่ย
ครับ
ผมว่า fine line เนี่ยน่าจะลบง่ายสุดเพราะว่าเวลาเขาสักเนี่ยเขาสักอยู่บน
ลบง่ายสุด ผมสักบางมาก
โอ
มันอย่างเงี้ย้มันเป็นแนว
บางมาก
ใช่
เนี้ย
โอ้ถ้าถ้าบางถ้าบางๆอยู่ตื้นๆเนี่ยโอ้ง่าย
เออ
ก็ทีเดียวน่าจะไปนะครับเนี่ย
มากเลย ครับ
ผมผมนี่
ถ้าอย่างถ้าอย่างตรงเนี้ยครับอย่าง
ถ้าอย่างเออ
เออ
เงี้ยอย่างเงี้ยน่าจะ
ก็อย่างเงี้ยครั้งสองครั้งก็ไปแล้วครับใช่ครับ
เพราะว่าบางมากใช่ครับแต่พวกเส้นผมว่าน่าจะยาก
อ่าเส้นมันมัน
มันลึก
ลงลึก
ขอเอาตัวอย่างมาคนใช่ไหม นี่
ทำไมพี่
เออไออย่างเงี้ยครับหมอเนี่ยแขนดำปื้ดๆอย่าง
อ๋อ
เออ
อืม
เงี้ย
ใช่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 
ไอ้อย่างเงี้ยลบลบยากครับเพราะว่ามันมีสีเขียวด้วยสีเขียวเนี่ยลบยากสุด
เออ
อ่า
แล้วดูตรงรอยขอบเส้นเนี่ยเนี่ยคือสักเยอะมากมันจะนูนขึ้นมาเห็นชัดเลยเวลาจับ
อ๋อไอพวกขอบขอบพวกเนี้ยจะจะยากหน่อยพวกเอาไลน์เนี่ย
ใช่ เนี่ยพอจับปุ๊บก็จะรู้เลยว่ามันนูนแต่ว่าอันนี้มันนูนจากสีเวลาเราลบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเรียบเนียนปกติ
อันนี้ต้องถ่ายปะ
โทนสีไหนที่ลบยากสุดนะครับ
อัน
ปกติแล้วสีเขียวสีม่วงสีฟ้าเนี่ยจะลบยากครับ
อ๋อเดี๋ยวผมถามหมอดีกว่า
อ่า
ครับ
โอเค
ถ้าสีดำสีแดงสีเหลืองเนี่ยจะลบง่ายกว่าเนื่องจากว่าแต่ละสีเนี่ยมันจะใช้ ลำแสงเฉพาะในการลบแต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยสีเขียวสีสีม่วงเนี่ยสีฟ้าเนี่ยลบไม่ได้เลยแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราจะมีหัวแบบหัวพิเศษ
ครับ อ๋อ
ครับ
อันนี้จะเป็นหัวที่เป็น wavelength ที่ใช้ในการลบนะหัวเจ็ดสามศูนย์เพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวนี้เราก็เลยลบได้ทุกสี
อื ม
อื
อ๋
นะครับแต่จำนวนครั้ง
ม
อ
ในการลบอาจจะเยอะกว่า
เยอะกว่า
ครับเยอะกว่า
เออ
ลบสีดำกับสีสีแดง
ขอถามนิดนึงฮะเวลาเรายิงเสร็จแล้วอะครับถ้าอย่างเงี้ยเราแปะผิวหนังเทียมทับได้ไหมครับหรือว่าเราควรปล่อยให้มัน
อืม ขอแปะได้ครับแปะได้
อย่างนี้ก็คือแปะได้เหมือนกัน
ใช่แปะได้เหมือนกันครับ
อ๋อเพราะว่ามันกันน้ำ
อ่ากันน้ำครับ
อ๋อ
ดีกว่าไหมครับหมอ
ดีกว่าไหมถ้าเกิดเราแปะ
ก็แปะก็สามารถแปะได้ครับก็ช่วยป้องกันเรื่องความสกปรกแล้วก็เรื่องป้องกันน้ำป้องกันแผลเป็นได้
ไปครับ อ๋อ
โอเคถ้าอย่าง
อืม
ครับ
นั้นแปะดีกว่า
อ๋อถ้างั้นแปะได้พิน
แต่อย่าให้เป็นไปดึงแผลเท่านั้นแหละนะอืม
ต้องแปะไว้หลายวัน
เออแต่ว่าตอนแกะมันก็ดึงไง
ใช่แต่ตอนแกะมันจะดึงออกถ้างั้นจริงๆไม่แปะ
อืม เออ
ปล่อย
จริงๆ
ดีกว่า
เลยเออ
จริงๆควรจะเว้นก่อนประมาณสักเนี่ยสามถึงห้าวัน
แล้วค่อยแปะ
อ๋อแล้วค่อยแปะก็ได้ใช่ไหมครับอ๋อ
เออแล้วค่อยแปะก็ได้ครับ คือให้มันหายแดงก่อนนะเพราะถ้าเกิดเราไปแปะแล้วเราไปดึงปึ๊ดออกมาบางทีมันจะ
ครับ
เดี๋ยวเป็นแผล
ไประคายเคืองเป็น
มัน
อีกเนาะ
แผล
มันมันดึงหนังหลุดได้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
คุณหมอที่ผมถามนิดนึงในเรื่องของการรักษาตอนเนี้ยว่าเขาเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันต้องมันห้ามเลยไหมหรือว่ายังไงครับ
อืม จริงๆไอ้ตัวเนี้ยมันไม่เป็นแผลครับมันจะแค่แดงๆอย่างเงี้ยเฉยๆ
ครับ
นะประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงอาการแดงก็จะค่อยๆลดลง
อืม
ครับ
ปกติก็จะแดงอยู่ประมาณ
อ๋อ
สามถึงห้า วันนะครับปกติเราก็จะให้งดโดนน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็งดโดนแสงแดดประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
โอเค
ครับเพราะงั้นออกกำลังกาย
อืม
indoor ได้
อ่าโอเคจบ
เข้าฟิตเนสได้
ครับ เข้าฟิตเนสได้
สบายแล้ว
อ๋อถ้างั้นรอดละ
รอดแล้วค่ะ
ครับ
ก็คือก็คือพรุ่งนี้นี่สามารถได้เลยถูกต้องไหมฮะคุณหมอ
ใช่ครับแต่ว่างดโดนแสงแดด
ค่ะ
อ่า
ครับ
หายโอเค
นะต้องเคลียร์เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนไม่รู้ไง
แล้วถ้ามันหายทั้งหมดเลยมันนานมันกี่วันสมมติว่ามันแบบเออแบบ
แดงๆใช่ไหมครับประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
โอเค
นะมันก็จะคืนเป็นผิวปกติแล้วก็เดือนหนึ่งรอยสักมันก็จะค่อยๆจางลงไป
อ๋
อ๋อมันต้องอ๋อ
ครับ
อ
สรุปคือรอเดือนหนึ่งดูซิว่าประมาณขนาดเนี้ยจะสักทับได้หรือยัง
อ่าครับ
ถ้าสมมุติว่าเดือนหนึ่งเราดูแล้วยังไม่
อืม
happy ก็มาลบอีกครั้งหนึ่ง
ก็มาลบเพิ่มครับ
อ่าอย่างนั้นดีกว่า
อืมเออใช่
คิดว่าเนี่ยมันมันไม่ได้เข้มมากอาจจะประมาณสองสองครั้งหรือสามครั้งเนี่ยก็น่าจะ
อืมผมคิดว่าไม่น่าจะเกินสามครั้งนะ
น่าจะ
เออโอเคเยี่ยมมากแล้วไงเดี๋ยวกลับมาเจอคุณหมออีกครั้ง
จางดีครับ
ได้ค่ะ
หนึ่ง
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาโพสต์อัปเดตนะหลังจากที่สักลายเนี้ยที่ไปไปลบแล้วก็สักใหม่
ใช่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 
ดูซิว่าเฮ้ยมันจะแหมทำไมมันถึงคุยต้องมาลบก่อน
ใช่
นะวันนี้คุณหมอหนุ่มมากครับคุณหมอสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ฝากน้องเขาด้วยนะครับผม
ได้เลยครับ
<laughs>
<laughs> โอเคสุดยอด ก็เดี๋ยวยังไงก็คราวหน้าเดือนหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่ drtattof ใหม่ ตอนนี้เราก็เคลียร์กันบิวเป็นไงบ้างชอบไหมนวัตกรรมนี้เออ
ครับ เฮ้ยผมชอบนะ ถ้าเกิดมันคลีนเลยนะเดี๋ยวผมส่งลูกค้ามาหาหมอเลย
อ่าดีดี
หลายคนเลย
มันก็จะทำให้พวกเราได้ได้ได้รู้อะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบางบางคนเขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ลบแม่งไม่เจ๋งว่ะต้องให้ช่างแบบว่าทำงาน
อืม
cover ต้องให้ช่างเป็นคนแบบว่าทับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่
จริงๆมันไม่ใช่มันไม่ต้องขนาดนั้นบอกว่าวะ
แต่ถ้า จะให้ผมมาไฟล์ลายทับมันก็ไม่ได้นะจะเอาสีขาวทับมันก็ยาก
ใช่ ถูกต้องขึ้นอยู่กับสไตล์นะ ยังไงก็รอดูคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวยังไงพอสักเสร็จปุ๊บเอางี้เอางี้
อืม
เดี๋ยวพอมาลบครั้งหน้า เดี๋ยวจะถ่ายรูปเอาไว้ว่ามันประมาณไหน
เออใช
แล้ว
่
บิวพอดีไซน์งานออกมาเป็นยังไง แล้วพอสักแล้วเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะกลับมาโพสต์ให้ดูแล้วกัน
ใช่ อืม
ว่าว่ามันว่าพอลบแล้วเนี่ยมาสักทับเนี่ยแม่งเจ๋งขนาดไหนเนาะ
อืม
เอาตามนั้นอ่ะ Tattoo Clinic สักอยากรู้คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะ อยากได้อะไรอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของรอยสัก นวัตกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของรอยสัก ทักเข้ามาแล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ สุดยอดเออ